สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการการันตีนะครับว่าการการันตีคืออะไรนะครับผม ก็คือเราต้องมาดูตรงประวัตินะครับ ว่าเราอ่ะเปิดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็นับตรงนี้นะครับ ว่าอะไรที่มันยังไม่ถึงห้าดาวอ่ะ อะไรที่เราเปิดเกินมา มันก็คืออ่าเราต้องเปิดให้ครบแปดสิบครั้งครับแปดสิบครั้งเราจะได้การันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นับไปห้านะครับ ห้าสิบนะครับ อ่าสิบห้านะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าสามสิบ สามห้านะครับสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ ห้าสิบห้าหกสิบ หกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบหกหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ประมาณสิบสามครั้งเราน่าจะได้การันตีแน่ๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับฮึบ มาแล้ว แต่ก่อนอื่นก็ขอเป็นน้องแมวก่อนนะครับ อยากได้แมว มีแมวสี่ดาวอยู่นะครับ ไม่รู้จะได้ไหม <laughs> ถ้าได้สีแมวสี่ดาวด้วย โคตรดี อ้าว อะไรวะเนี่ย โอ้โห สุดเกิน ได้อาวุธนะครับ อ้าว อุ้ย อาวุธพร้อมแมว <laughs> เอาดิ คีราละ เย้ เอานะ เราเปิดไปสิบแล้วนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็จะมีอยู่สิบเจ็ดสิบสามนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เราเปิดไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะครับผม แล้วเราก็จะเปิดอีก สามครั้งนะครับ อ่ะ ครั้งที่หนึ่งไปก่อนนะครับ หยอดไปเม็ดหนึ่ง ฮะ อ้าว
Nani?
What the fuck แล้วหลุดเลทเป็นตัวนี้ด้วย ไม่โยยวิยะ